สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซมบูบอลเต็งประจำวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 นะครับผม หายไปประมาณ 2 อาทิตย์นี่ไม่ต้องตกใจนะฮะผมพักร้อนนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเต็มที่ละกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้ถี่ที่สุดนะฮะทุกวันได้จะดีมากครับ วันนี้เนี่ยฟุตบอลอาจจะมีแค่ 3 คู่นะที่ผมหยิบมาพูดคุย แต่ว่าเป็นบอลใหญ่ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมจบจากสงกรานต์มาละ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำงานกันเต็มที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาลงทุนกันให้เต็มแม็กเหมือนกันครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม อาร์เซนอลกับเชลซี โคปาอิตาเลียครับ ลาซิโอกับยูเวนตุส แล้วก็จบด้วยฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ เลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตัน โดยทั้ง 3 คู่เตะพร้อมกันเวลาตี 3ตรงนะครับ และเหมือนเช่นเคยนะฮะ กิจกรรมทายผลสกอร์ผมยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ 3 คู่นี้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปครับทายสกอร์ให้ถูกทั้ง 3 คู่รับไปเลย 3,000 บาทนะฮะ ส่วน VIP ของผม 10,000 บาทเหมือนเดิมครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ทายผลคู่ระหว่างอาร์เซนอลและเชลซีถูกนะครับ คู่นี้คู่เดียวรับไปเลย 200 บาทเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ผมก็กลับมาจัดต่อตามคำเรียกร้องของทุกท่านนะฮะ ยาวๆไปจนจบฤดูกาลยันฟุตบอลยูโรกันไปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมอื่นๆนะฮะจากทางช่องของผมก็ฝากไปด้วยสำหรับ LINE @bomb88 ตรงนี้นะครับ แอดมาได้เลย รวมถึงที่เด็ดดีๆ ประจำวันผมก็แจกทาง LINE แอดตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อวานผมให้อินเตอร์มิลานไป ถ้าใครได้ตามก็หวานเจี๊ยบกันไปนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็เช่นเคยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะฮะโอเค เชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้ง 3 คู่กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่คู่หลักของเราก่อนเลยดีกว่านะครับผมอาร์เซนอลครับวันนี้เปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวลาตี 2ตรง ณ ปัจจุบันนี้นะฮะแบบเรียลไทม์นะครับอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงนะครับ33 นัด 74 คะแนนครับเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะฮะแต่ว่ายิงได้ 77 เสีย 26 ครับประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ 51 ลูกนะครับฤดูกาลนี้นี่อาร์เซนอลเนี่ยประตูได้เสียถือว่าดีมากๆ แต่ว่ายังวางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เองเนี่ยตามหลังแค่ 1 แต้มเท่านั้นแล้วแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยนะฮะดังนั้นวันนี้เนี่ย3คะแนนถือว่าจำเป็นมากๆ ขณะที่เชลซีครับรั้งอยู่ที่ 9 ครับ 31 นัด 47 คะแนน ยิง 61 เสีย 52 นะครับประตูได้เสียบวกอยู่ 9 ลูกฮะดูแล้วเนี่ยก็คงไม่น่าจะลุ้นติด top 4 top 5 อะไรแล้วล่ะเชลซีอาจจะเหนื่อยละแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงหลังผลงานเชลซีเนี่ยถือว่าดีขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับถ้าไม่นับแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะแพ้แมนซิตี้นะครับผมในฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศมา0-1ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไร้พ่ายมา 8 เกมติดต่อกันเลยนะครับผมจากผลงานชนะ 5 เสมอ 3 นะครับขณะที่ดังเจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับผมล่าสุดนี่เพิ่งจะบุกไปเอาชนะวูฟแฮมป์ตันมาได้2-0นะครับหลังจากที่เพิ่งจะตกรอบ UCL ไปนะฮะด้วยผลงานของบาเยิร์นมิวนิกถ้ากับว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลของอาร์เตต้าเนี่ยมีลุ้นแค่ถ้วยเดียวนะครับก็คือพรีเมียร์ลีกนี่แหละต้องเต็มที่สักหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยการเจอกับเชลซีอาร์เซนอลผลงานดีกว่าเยอะมากๆนะครับ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยอาร์เซนอลชนะได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไป 1 ไม่แพ้เลยนะครับ อีกทั้งสภาพความพร้อมของทีมวันนี้อาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะมากๆนะครับผมจะขาดเป็นแค่ทางด้านของทาเคฮิโร่โทมิยาสึเพียงแค่รายเดียวนะครับที่คาดว่าไม่น่าจะสามารถลงสนามช่วยทีมได้เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะฮะขณะที่เชลซีนี่ตัวเจ็บนี่ยังเพียบนะครับแต่ก็ถือว่าน้อยลงกว่าเดิมนะวันนี้เนี่ยที่ลงไม่ได้แน่ๆนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่านะฮะเลวี่โควิลริชเจมอุโกชุกวูรวมไปถึง 2 นักเตะใหม่ที่เอามาฤดูกาลนี้ครับแทบไม่ได้ลงเลยก็คือโรเมโอลาเวียแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับไปดู line up กันซะหน่อยละกันนะคู่นี้คู่ใหญ่นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลของอาร์เตต้าครับวันนี้ 4-3-3 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมาคาเยสเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นยาคูบกีวีเออร์นะฮะสามตัวกลางครับเป็นมาตินโอเดกาจอร์จินโยแล้วก็ดีแคลนไรซ์สามตัวบนเกมรุกครับเป็นบุกโยซาก้าไคฮาแวตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับขณะที่เชลซีของปอชครับผมมาริซิโอโปเชติโนครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเปโตรวิชนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเอสเซดีซาซี่กับเทรโบชาโลบาแบ็คขวาเป็นมาโลกุสโตแบ็คซ้ายเบนชีเวลกลางรับเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสกับมอยเซสไซเซโดนะครับ3ตัวเกมรุกเป็นโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์นะครับส่วนหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมนะฮะก็โคพาเมอร์เนี่ยเป็นหน้าต่ำนะครับซึ่งถ้าดูจากอันดับแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าห่างกันเยอะนะฮะเพราะฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าเชลซีมากๆนะครับถ้าพูดถึงในฟุตบอลลีกนะฮะรวมไปถึงผลงานการเจอกันช่วงหลังๆด้วยนะครับผมก็ 8 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับผมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลชนะไปถึง 5 นะครับเสมอแค่ 2 แล้วก็เชลซีชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแต่ 5 นัดหลังที่เจอกันอย่างที่บอกไปนะเชลซีนี้ไม่ชนะอาร์เซนอลเลยนะครับผมขณะที่ถ้าพูดถึงเกมในบ้านของอาร์เซนอลนะครับคือมันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยดูดีกว่ามากในเรื่องของสถิตินะครับ อาร์เซนอลเนี่ยชนะไปถึง 11 นะฮะเสมอ 7 เชลซีชนะแค่ครั้งเดียวครับอันนี้นับย้อนกลับไปยาวถึงปีฤดูกาล 2005 เลยนะฮะซึ่งนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าในช่วงยุคหลังๆเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่าเชลซีอย่างชัดเจนจริงๆแต่ผมต้องบอกก่อนนะถ้าดูฟอร์มช่วงหลังๆของเชลซีเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับไอ้เกมที่แพ้แมนซิตี้ล่าสุดนี่คือเล่นดีมากนะไม่ได้ว่าเล่นห่วยเลยนะครับแมนซิตี้เองก็ถือว่าลำบากอยู่เหมือนกันแล้วถ้าพินิจพิจารณาดีๆในตารางอันดับนะครับคือเชลซีอยู่ที่ 9 ก็จริงนะฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยแข่งน้อยกว่าหลายๆทีมเนี่ยบางทีมแข่งน้อยกว่าถึง 2-3 เกมเลยนะครับแล้วก็ฟุตบอลยุโรปเนี่ยอันดับที่อยู่ล่างสุดที่มีโอกาสไปได้นะฮะก็คืออันดับ 6 นะครับผมนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้เชลซีเนี่ยตามหลังนิวคาสเซิลอยู่เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยนะครับผมซึ่งที่ผมมองถึงอันดับ 6 เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยไปเข้าชิง FA คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกรณีเรือใบสีฟ้าได้แชมป์นะครับผมโควต้าของฟุตบอล ยุโรปถ้วยรองเนี่ยมันจะตกมาอยู่ที่ทีมอันดับ 6 ในลีกนะครับผมเชลซียังมีโอกาสอยู่นะฮะแล้วก็เป็นโอกาสเดียวด้วยนะณตอนนี้ซึ่งด้วยปัจจัยตรงนี้เองครับจะทำให้คู่นี้เนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะฮะทีมหนึ่งก็เล่นเพื่อไปฟุตบอลยุโรปนะครับอีกทีมหนึ่งนี่ก็เล่นเพื่อที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะฮะแต่ด้วยความที่อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่ามันก็ไม่ใช่ของง่ายนะสำหรับเชลซีนะครับผมกระนั้นเองเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่น่าจะชนะเชลซีได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมเหลือบไปเห็นราคาตาต่อรองเนี่ยทางไอ้ปืนใหญ่ต่อถึงลูกควบลูกครึ่งเลยทีเดียวนะผมไม่เชื่อครับไม่เชื่อเลยฮะว่าในระดับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับที่เชลซีผลงานเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะดูจากฟอร์มหลายๆอย่างเนี่ยจะถึงขั้นบุกมาแพ้อาร์เซนอลด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกผมว่ามุมเสมอมีสูงมากนะเอาตรงๆเลยถ้าจะมีอะไรผิดพลาดแพ้ก็คงแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้เนี่ยผมเชียร์เชลซีสุดใจนะฮะเชื่อว่ายังไงเนี่ยสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยจะสามารถสู้กับอาร์เซนอลทีมเจ้าถิ่นได้อย่างสูสีแน่นอนนะครับผมประกอบกับอีกสถิติหนึ่งครับคือ 11 จาก 12 เกมในพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะฮะในเกมเยือนนะในเกมเยือนที่สนามแห่งเนี้ยนะครับมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งเลยนะฮะนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะจบด้วยสกอร์สูงเนี่ยถือว่ามีมากไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวดังนั้นคู่นี้ผมฝากไว้2บินแล้วกันนะครับบินแรกก็สกอร์สูงไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อีก1บินผมให้อยู่รองเชลซีในราคาลูกควบลูกครึ่งนะฮะฟังราคาดีๆนะลูกควบลูกครึ่งนะครับลุ้นกินเต็มนะแต่ผมว่ากินครึ่งกินแน่ๆฝากไว้2บินตรงนี้แล้วกันสกอร์ที่คาดครับผมมองว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่เฉือนเอาชนะเชลซีไปได้2-1นะครับกิน2บินควบไปเลยนะฮะยังไงลองมาดูกันครับ คู่ถัดมาเราข้ามไปที่อิตาลีกันบ้างนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศเลกที่2นะครับผมลาซิโอเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสนะครับแมตช์แรกครับผมที่บ้านของยูเว่เนี่ยเป็นม้าลายเอาชนะมาได้ก่อน2-0นะครับกุมความได้เปรียบมาแบบเต็มเปี่ยมเลยวันนี้เนี่ยทางด้านของอินซีฟ้าขาวเนี่ยโอ้โหต้องชนะด้วยผลต่างเกิน2ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับผมถึงจะมีโอกาสที่จะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้นะครับแต่ผลงานช่วงหลังๆนี่ต้องบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยก็เหนียวกว่าชัดเจนนะครับพวกเขาไร้พ่ายมา4เกมติดต่อกันแล้วนะครับแต่ว่า2เกมหลังสุดเป็นการเสมอรวดนะให้กับโตริโน่แล้วก็กายารีนะครับผมส่วนทางฝั่งของลาซิโอเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2นะครับแต่2เกมล่าสุดเนี่ยชนะรวดเช่นกันให้กับซาแลร์นิตาน่า4-1ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็เกมล่าสุดบุกไปเฉือนเจนัวมาได้นะฮะ1-0แต่เอาตรงๆนะไอ้2เกมล่าสุดของลาซิโอเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เจอทีมที่หนักหนาอะไรครับผมเจอทีมท้ายตารางนะครับความ ชัยชนะของลาซิโอเนี่ยเลยไม่ได้ทำให้ผมว้าวสักเท่าไหร่นะฮะแต่สิ่งที่น่ากังวลแล้วก็ว้าวหน่อยคือการเจอกันครั้งล่าสุดมาไม่นานนี่เองครับเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะก็อย่างที่ทราบกันก็คือยูเว่เนี่ยชนะลาซิโอไป2-0ในรายการนี้แหละเลกแรกนะครับแต่ถ้าย้อนอีกสัก 4-5 วันครับผมวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาครับผมในฟุตบอลลีกเนี่ยลาซิโอเนี่ยเอาชนะยูเวนตุสได้ในบ้านตัวเอง1-0นะครับและผมอยากจะบอกว่าคู่นี้นะถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย6เกมหลังสุดนะครับบ้านใครบ้านมันล้วนๆนะฮะใครเป็นเจ้าบ้านคือเก็บชัยชนะได้ทุกเกมครับและ5นัดหลังสุดในสนามรังเหย้าของลาซิโอแห่งนี้นะครับอินซีฟ้าขาวเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมเสมอ1นะฮะม้าลายยูเวนตุสเนี่ยบุกมาเฉือนได้แค่เกมเดียวเท่านั้นอีกด้วยนะครับโอ้โหคู่นี้นี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะและอีกหนึ่งความน่าสนใจในเกมนี้ครับคือสภาพความพร้อมทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเลยนะฮะวันนี้เจ้าถิ่นลาซิโอครับของอีกอร์ทูดอร์ครับจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นคริสตอสมันดัสครับ3เซนฮะเป็นพาทริสเลซิโอโรมาโยลีแล้วก็มาริโอฟุนเตสนะครับกลาง4ตัวครับผมเป็นอดัมมารูซิชมาติสเวซิโนนะฮะไดกิคาบานะแล้วก็มานูเอลลาซารีหน้าตาม2ตัวครับฟิลิเป้แอนเดอร์สันกับลุยส์อาบาโตและหน้าเป้าใช้เป็นวาเลนตินคาสเตลลานอสนะครับขณะที่ทีมเยือนยูเว่ของมัสซิมิลิโนอเลกรีครับวันนี้ 3-5-2 เหมือนเดิมนะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นมาเทเปรินครับ3เซนฮาเป็นเบรเมอร์ดานิโลแล้วก็ดานิเลรูกานีนะครับกลาง 5 ตัวอัดแน่นๆครับผมวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นฟิลิปคอสติสนะฮะฝั่งซ้ายเป็นอันเดรคัมเบียโซกลาง 3 ตัวครับเวสตันแมคคินนี่มาเนลโลคาเตลลี่แล้วก็อันเดรสราบิออตนะครับส่วนคู่หน้าจะใช้เป็นดูซานวาลฮาวิชนะฮะช่วงนี้ฟอร์มฮอตมากจับคู่กับเฟเดริโกเคียซ่านะครับผม ของหน้าหมายเลข7ของทีมกลับมาแล้วนะเคียซ่าฤดูกาลนี้เจ็บออดๆแอดๆไปเยอะนะครับผมแต่กลับมาทีไรนี่ส่วนใหญ่ได้เรื่องนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของเกมรุกยูเวนตุสได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะก็ต้องยอมรับว่ายูเวนตุสเนี่ย เกมรุกมันไม่ค่อยจี้จ้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ในเกมเยือนนะ6นัดหลังสุดในเกมเยือนยูเวนตุสเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับเสมอแล้วก็แพ้ไปอย่างละ3เกมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีกอร์ทูดอร์ครับของลาซิโอนะฮะพอเข้ามาคุมเป็นบอสใหม่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ว่าลาซิโอเนี่ยฟอร์มจะดีเดย์อะไรขึ้นมานะส่วนตัวผมมองงั้นนะครับ เกมรุกก็ไม่ได้ดุดันด้วยนะฮะคือ10เกมหลังสุดเนี่ยทางด้านของลาซิโอเนี่ยยิงเกิน1ประตูได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับเกมรุกก็ยังถือว่ามีปัญหาเช่นเดียวกันกับยูเวนตุสเลยนะฮะอย่างที่บอกไปว่า2เกมล่าสุดที่ชนะได้เนี่ยมันเป็นการชนะทีมระดับท้ายตารางครับมันไม่เคยว้าวสักเท่าไหร่ถึงแม้วันนี้เนี่ยทางฝั่งอินซีฟ้าขาวจะได้เปรียบนะครับจากการได้เล่นในบ้านตัวเองครับผมแต่เจอยูเวนตุสที่ เวลาเจอกับลาซิโอทีไรเนี่ยมักจะมีผลงานที่ดีอยู่เสมอนะครับ อีกทั้งในรายการนี้เนี่ยม้าลายเนี่ยได้แชมป์มากที่สุดนะในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอิตาลีก็คือ 14 ครั้งนะครับ มันคงจะต้องมีแรงดึงดูดอะไรกับถ้วยใบนี้แหละนะ ผมว่ายูเวนตุสวันนี้นะต่อให้แพ้ได้ 1 ลูกแล้วเข้ารอบ แต่ผมว่าพวกเขาคงจะพยายามรักษาโมเมนตัมของทีมนะครับให้มันดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่า 4 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะฮะ วันนี้ผมเชื่อว่ายูเว่เล่นเต็มที่นะครับ และลาซิโอเนี่ยเล่นภายใต้ความกดดันครับจำเป็นต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะฮะ เพราะว่ามันจบเสมอไม่ได้นะ ผมว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเปิดช่องว่างในเกมรับครับให้ยูเวนตุสเนี่ยได้เจาะได้ง่ายขึ้น เคซ่ากลับมาลงสนามได้แล้วด้วยคู่กับดูซานวาลาวิชผมว่าน่ากลัวนะครับ วันนี้เนี่ยเปิดมาราคาเสมอนะฮะ มุมเสมอคู่นี้ถือว่ามีสูงแหละยอมรับ แต่ถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ ผมยังมองว่ายูเวนตุสมีโอกาสมากกว่าลาซิโอนะครับ คู่นี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ ถ้าลงทุนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เต็มที่ก็แค่เจ้านะฮะ รอเจ้าก็รอเจียละกันนะฮะ คู่นี้ผมให้อยู่ทางด้านของยูเวนตุสทีมเยือนละกันนะครับ สกอร์ที่คาดผมมองว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสที่บุกมาเฉือนชนะได้ครั้งนะด้วยสกอร์2-1แล้วกันนะครับ คู่นี้น่าจะยิงกันได้ทั้งคู่นะ เกมรับไม่ค่อยดีด้วยกันทั้ง2ฝ่ายนะครับ คู่สุดท้ายครับ ไปดูศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเตะตี 2ตรงเหมือนกันครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นลีกรองนะ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนนะตอนนี้นี่ถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูสุดๆนะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูงครับ 43 นัด 91 คะแนนนะครับ ยิง 81 เสีย 39 ครับ ประตูได้เสียตอนนี้บวกอยู่ 42 ลูกนะครับผม ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยรั้งอยู่อันดับ 4 นะครับ 43 นัด 84 คะแนนครับ ยิง 85 เสีย 56 ประตูได้เสียบวก 29 ลูกนะครับ คือสถานการณ์ณตอนนี้ถ้าจบแบบนี้เนี่ยเลสเตอร์เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะครับผม ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยต้องไปเพลย์ออฟ แต่ถ้าดูจากแต้มดีๆนะครับผม อันดับที่ 4 เซาท์แฮมป์ตันไล่กันไปจนถึงที่ 1 เนี่ย คือมันพร้อมจะสลับกันได้ตลอดเวลานะ แถมผลการช่วงหลังของทั้งคู่นี่ก็ไม่ได้หนีขาดอะไรกันเลยครับ 5 นัดหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ เกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมไป 2-1 นะฮะ แล้วก็ 3 เกมเหย้าหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะรวดเลยนะครับต่อนอริชซิตี้เบอร์มิงแฮมแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ แต่ความน่ากังวลคือแกเสียประตูทุกนัดนะเกมในบ้าน ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น แต่เกมล่าสุดเนี่ยมันคือการบุกไปแพ้คาร์ดิฟนะฮะ1-2 ครับผม แล้วก็ 3 เกมเยือนหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยอีกด้วยนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับผม ซึ่งช่วงต้นฤดูกาลคู่นี้เจอกันนัดหนึ่งแล้วนะครับที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็เป็นเลสเตอร์ที่อยู่ในช่วงฮอตครับบุกไปเอาชนะมาได้ก่อน 4-1 นะฮะโดยคู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมครับเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกว่าเยอะนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแม้แต่ตัวเดียวครับสภาพทีมฟิตเปรี้ยนะฮะทั้งเจมี่วาร์ดี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นกองหน้าอย่างสเตฟฟี่มาวีดีดีซึ่งฤดูกาลนี้นะฮะโดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดีด้วยยิงประตูถล่มทลายเลยวันนี้พร้อมลงสนามได้นะครับแผงกองกลางอย่างวินเฟรดเอ็นดีดีแฮร์รี่วิงคีนันดิวเบอรี่ฮอลไม่มีปัญหาครับยันไปถึง เกมรับครับอย่างวอลฟาสหรือว่ายานิกเฟสตการ์ดนะฮะก็พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมด เอาเป็นว่าตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้วันนี้รวมถึงตัวสำรองครับไม่มีปัญหาอะไรจริงๆครับหันไปดูนี่โอ้โหแพสสันดาก้านะฮะ แล้วก็ทางด้านของเจมส์จัสตินครับคัลลัมดอยพวกนี้โอ้ฟิตเปรียไม่มีปัญหาเลยจริงๆครับวันนี้เลสเตอร์ซิตี้พร้อมมากๆขณะที่ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมก็มีสจวตอาร์มสตรองครับลงสนามไม่ได้แน่ๆละกองหลังดาวรุ่งอย่างฮวนลาริออสนี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับรวมถึง ผู้รักษาประตูอย่างกาวินบาซูนูครับเป็นตัวจริงนะฮะของทีมเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บครับวันนี้ต้องใช้ผู้รักษาประตูสำรองเช่นกันนะครับรอสจวตครับกองหน้าอีกหนึ่งรายนะทีมชาติสกอตแลนด์ก็ยังคงเจ็บต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลนะครับซึ่งเท่าที่อ่านมาเนี่ยก็น่าจะมีผลกับทีมจริงๆแค่ตัวเดียวแหละคือสจวตอาร์มสตรองนะครับที่เพิ่งจะบาดเจ็บไปสดๆร้อนๆเลยแต่แผงเกมรุกอย่างเชอดัมกับอดัมอาร์มสตรองวันนี้ไม่มีปัญหานะลงสนามช่วยทีมได้นะครับรวมถึงกองกลางทีมชาติไนจีเรียอย่างโจอาริโบด้วยนะฮะวันนี้ก็ฟิตปังพร้อมลงสนามเช่นกันครับซึ่งคู่นี้เนี่ยสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของสถานการณ์อันดับในลีกนะครับผมกลับไปดูที่หน้าตารางอีกรอบนึงนะคือเลสเตอร์ซิตี้เป็นจ่าฝูงก็จริงครับแต่คือพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะโดนแซงอยู่เสมอครับผมซึ่งนั้นเนี่ยสำคัญกับทั้ง2ทีมมากๆนะฮะคือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนได้นะครับเป็น94คะแนนเนี่ยอีก2นัดที่เหลือนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้จะต้องการเป็นแค่4คะแนนเท่านั้นครับเพื่อการันตีนะฮะผมที่จะ เป็นแชมป์ของลีกนะฮะรวมไปถึงได้เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติด้วยนะครับแต่กรณีถ้าเกิดสมมติทีมอย่างอิปสวิชนะทีมอันดับ3ซึ่งอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟเนี่ยมีพลาดท่าสะดุดเสมอหรือแพ้นี่โอ้โหเลสเตอร์ซิตี้นี่ยิ่งสบายงานง่ายเลยนะขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเองครับผมพวกเขาอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟก็จริงครับแต่ถ้าพูดถึงว่าตามทฤษฎีครับวันนี้ถ้าเซาท์แฮมป์ตันเก็บ3คะแนนได้เนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสที่จะกลับมาลุ้นนะครับผมติด1ใน2นะฮะที่จะได้เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติเช่นกันไม่ต้องไปเหนื่อยเพลย์ออฟนะครับแต่ถ้าวันนี้แพ้เมื่อไหร่นี่คือแม่ช้อยปิดฉากเลยนะจบเลยนะฮะต้องมีไปเหนื่อยเพลย์ออฟแน่ๆแหละแล้วทีมที่จะเพลย์ออฟเนี่ยก็อิปสวิชเวสต์บอมนอริชซิตี้ค่อนข้างจะชัวร์ครับดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงละและอีกหนึ่งความน่าสนใจของเกมนี้ครับคือศักยภาพทั้งสองทีมมันไม่ได้หนีห่างต่างกันเลยครับแล้วก็เพิ่งเจอกันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะฮะซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ครับผมภายใต้การทีมของโค้ชคนปัจจุบันนะครับเกมในบ้านถือว่าเป็นจุดเด่นนะฮะ20 เกมในบ้านนะถ้าพูดถึงเกมลีกเนี่ยชนะ 15 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับซึ่งหากวันนี้ถ้าเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สมมุตินะครับจะเป็นการชนะในบ้านเนี่ย16 เกมนะฮะต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่เคยทำได้มาก่อนนะครับนับตั้งแต่ปี 1910 นะครับผมตอนนั้นเนี่ยโค้ชที่คุมเนี่ยชื่อว่าแอนดี้เอทเคนนะครับผมครั้งนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่จะทำผลงานในบ้านได้ดีที่สุดในรอบกว่า100 ปีเลยทีเดียวซึ่งโอเคแหละการเจอเซาท์แฮมป์ตันอาจจะไม่ใช่งานที่ง่ายสักเท่าไหร่ครับแต่ผลงานเซาท์แฮมป์ตันถ้าพูดถึงเกมเยือนมันดูไม่ดีเอาซะเลยนะฮะโดยเฉพาะช่วงหลังๆอย่างที่ผมบอกไปครับแล้วก็เกมเยือนของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดอ่อนอยู่ครับเสียประตูง่ายยิงประตูได้น้อยผมว่าเลสเตอร์ซิตี้ดูแล้วเนี่ยยังมีความ ชัวร์มากกว่านะถ้าในแง่ของมุมการลงทุนครับแล้วก็ ในเรื่องของความมุ่งมั่นเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะจิ้งจอกสยามเนี่ยน่าจะมีมากกว่าเซาแธมป์ตันอยู่เล็กน้อยด้วยเนื่องจากมีเสียงเชียร์ในบ้านคอยปลุกเร้านะครับผู้เล่นก็มีความเพรียบพร้อมมากกว่าอย่างที่บอกไปไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนครับวันนี้เชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเอาตัวรอดได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดเฉือนเอาชนะได้เก็บ3คะแนนครับเพื่อที่จะ ก้าวขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับผมที่จะลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติแล้วก็กลับมาอยู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเป็นได้นะครับวันนี้อัตราต่อรองครับเปิดมาเลสเตอร์ซิตี้ต่อแบบวัดใจมากคือครึ่งลูกน้ำเต็มนะผมเชื่อว่าทำได้ครับจิ้งจอกสยามวันนี้น่าจะมานะครับวันนี้ลงทุนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านได้เลยสกอร์ที่คาดครับผมว่าจิ้งจอกสยามจะเฉือนเอาชนะไป1-0นะครับก็ประมาณนี้นะครับทั้ง3คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะคู่แรกนี่ผมให้อยู่รองเชลซีนะครับผมราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ใส่สกอร์สูงไปด้วยนะครับคู่ที่2นี่ผมให้อยู่ทีมเยือนยูเวนตุสราคาเสมอครับและคู่ที่3คู่เมื่อสักครู่นี้ครับผมให้อยู่ต่อเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านราคาครึ่งลูกนะครับ3คู่วันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับผมแล้วก็ผมให้ทัศนะเกี่ยวกับผลสกอร์มาด้วยยังไงร่วมสนุกชิงเงินหมื่นกันได้นะทุกคนนะอยากจะแจกละมีแต่เกือบครับแต่ยังไม่มีใครทำแตกสักทีอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะติด #บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยสำหรับท่านที่จะร่วมสนุกชิงเงินหมื่นนะครับทายถูกไม่ติด #บูมบอลเต็งไม่แจกนะผมย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับติด #บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยด้วยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะ3คู่นะครับผมเน้นๆกันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีบอลอีกเยอะนะโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกมีเตะถึง4คู่ยังไงไปติดตามมาละกันรอผมลงคลิปได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ